สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Parts นะครับ แล้วก็ทาง Channel YouTube เฟืองท้ายเต็ดนะครับ คอนเทนต์วันนี้จะเป็นเรื่องงานของเฟืองท้าย Skyline GTR นะครับ ปกติแล้วเนี่ยอัตราทดที่ใส่ใน GTR Standard โรงงานนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสามเจ็ด ซึ่งหารออกมาจะเป็นอัตราทด สี่จุดหนึ่ง นะครับ แต่ซึ่ง เคสวันเนี้ย จะเป็นเคสพิเศษนิดนึงครับ ก็คือว่า ปกติเนี่ยทางลูกค้าใส่เฟือง สี่จุดหนึ่ง อยู่แล้วใช่ไหมครับ และทีเนี้ย ลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่า ออกเนี่ยอาการฟรีทิ้งเยอะมาก ออบอกไว้ก่อนว่าไอ้เฟืองท้ายลูกนี้คือเป็นเฟืองท้ายสำหรับรถแดกนะครับ วิ่งในรุ่น อาร์ วัน อาร์ หรือว่าเป็นรุ่น Radial สองเจ็ดห้า อะไรประมาณพวกนี้เป็นคือเป็นรถเวทที่ว่าเขาเรียก เป็น street radial ประมาณนั้นครับผมเป็น drag radial ประมาณนั้น เอ่อก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ว่าพอ พอไอ้คันที่จะออกแบบจุ่มเต็มเสียงเลย ซึ่งเฟืองท้ายลูกนี้เจ้าของรถเขาจะใส่อยู่กับเครื่องเป็นเครื่องของ อาร์ บี ยี่สิบห้า นะครับ คือคันที่จะออกหนึ่งเต็มเสียงเลยเนี่ย อาร์ บี เนี่ย torque จะค่อนข้างที่จะน้อย ถ้าออกเต็มเสียงเลยเนี่ยก็จะถ้าเป็นเฟือง สี่หนึ่ง เดิมเนี่ยก็จะออกกลายเป็นว่าเป็นฟรีทิ้งยับไปเลย ใช่ไหมครับแต่เนี้ยพอไอ้คันจะออกแบบอมออกแบบอมกอคันเร่งเสร็จปุ๊บเนี่ยพอกอไม่ดีเนี่ยก็จะกลายเป็นเบืออีก เพราะว่า อาร์ บี เครื่องเป็นเครื่องรอบจัดแต่แรงบิด ค่อนข้างที่จะน้อย ผมก็เลยแก้ปัญหาให้ลูกค้าโดยการ ใช้เฟืองท้ายเป็นเบอร์ สามจุดเก้า ซึ่งเฟือง สามจุดเก้า ที่มี อยู่ใน Skyline โดยทั่วๆไปเนี่ย จะเป็นเฟืองท้ายอัตราทดอยู่ที่ สิบสอง สี่เจ็ด ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพออยู่ในรถการแข่งขันเนี่ย ช่วงได้เสียเนี่ยพอเป็นเฟือง สิบสอง สี่เจ็ด เนี่ยซี่ของเฟืองเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดและก็บาง ใช่ไหมครับ ผมก็เลยตัดสินใจใช้เป็นเฟืองเป็นอัตราทด สิบสาม เก้า ซึ่งเป็นอัตราทด สามจุดเก้า เหมือนกัน แต่ว่า เฟืองขนาดของเฟืองเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าพอสมควร ซึ่ง จะ ดีในเรื่องความคงทนแข็งแรงโดยที่ว่าไม่แตก แล้วเรื่องลูก limited ที่ผมเลือกใช้ก็จะใช้เป็น limited ของเป็นคัตโก้ตัว เอ็ม แซด แล้วก็เลือกเลือกใช้เป็น ตัว หนึ่ง way นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น หนึ่ง way สำหรับรถแดก รถแดกเนี่ยเวลาเราขับทางตรงใช่ไหมครับ ถ้าเราออกทางตรงเลยเนี่ยรถมันจะไม่เกิดอาการ เป๋ซ้ายหรือเป๋ขวา ซึ่งไม่เหมือนกับรถ drift พอเป็นหนึ่ง way เนี่ยช่วงที่ว่าอพอเราใช้เฟืองท้ายเป็น สิบ สาม เก้า ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะจุ่ม misfire แบบสุดเสียงแล้วก็บินออกได้เลย เพราะว่าแทนที่ล้อจะฟรีทิ้งยับเหมือนตอน สี่จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ อาอาการที่ว่าเฟืองท้ายมันหนักขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ลดอาการ ฟรีทิ้งได้ เพราะว่าเกียร์ของคุณลูกค้าเนี่ยยังเป็นเกียร์ standard อยู่ยังไม่ใช่เป็นเกียร์ โอ เอส อัตราทดเกียร์หนึ่งค่อนข้างที่จะจัดใช่ไหมครับ เราก็เลยใช้วิธีการยาวโดยการใช้เฟืองท้ายยาวแทน แทนที่จะเป็นเกียร์ยาวแทนอันนี้พอบวกลบคูณหารออกมาปุ๊บเนี่ยอัตราทดมันก็จะไปใกล้เคียงกับพวกที่เขาใช้เกียร์ซิ่งกันใช่ไหมครับ เหมือนเหมือนเราใช้วิธีทางลัดให้เขาเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ข้อดีของเต้ way เดียวคือออกหนึ่งรถจะมีอาการตรงกว่าเต็ดที่เป็น two way ในสำหรับยางที่เป็น radial นะครับ มันมันมันจะคนคนละเคสกับพวกที่เป็นยางนิ้ว อ่า พอเป็น way เดียวปุ๊บเนี่ยออกหนึ่งค่อนข้างที่ตรงสองพอความเร็วปลายเส้นเนี่ยอาการหน่วงของเฟืองท้ายเนี่ย จะค่อนข้างน้อยกว่าที่จะเป็น two way ครับ อารมณ์ออกเกียร์หนึ่งตึ้งเนี่ยเต้ทำงานล็อกปุ๊บรถโดดออกไป พอแรงบิดค่อยๆคลายเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ โหลด อาการล็อกก็จะค่อยๆคลายออกไปทำให้รถไม่หน่วงในความเร็วปลาย อารมณ์เหมือนเหมือน เหมือนเราขับรถ โฟร์ wheel แล้วเราเข้าเกียร์ โฟร์ คาอย่างเงี้ยครับ ความเร็วมันจะไม่สูญเสียไป ไปกับตรงนั้นครับ มันก็เลย ทำให้ได้ผล ในเรื่องนี้นะครับ ประกอบเบ็ดเสร็จกันนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นอัตราทด สิบจุดสามเก้า พร้อมเต็ดคัตโก้ เอ็ม แซด นะครับ ลูกค้า ท่านนี้ก็คือผมประกอบ แล้วก็เตรียมที่จะ ส่งขึ้นไปที่จังหวัดลำพูนนะครับ นะครับ เตรียมประกอบเรียบร้อย สำหรับเรื่องขนส่งนะครับ พอเวลาประกอบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมก็จะ เช็ค clearance ทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยหมดใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะ ใช้น้ำมันเฟืองเช็คระยะ backlash เพราะว่าระยะ backlash เนี่ยตอนที่มีน้ำมันเฟืองกับไม่มีน้ำมันเฟืองเนี่ยจะต่างกันครับ เวลาสำหรับ มี trick อีกนิดนึงครับ เวลาตั้งรถ สำหรับรถแข่ง ผมพยายามจะตั้งชิดที่สุดที่จะชิดได้แต่ไม่ให้มันเบรก เพราะว่า เวลารถแข่งเนี่ยแรงบิด torque ค่อนข้างที่จะสูง ถ้าสมมติมันมีช่วง backlash เยอะๆเนี่ยโอกาสที่เฟืองจะกระชากเนี่ยมันมีเยอะ พอมันมีเยอะปุ๊บเนี่ยมันโอกาสแตกมันก็จะมีค่อนข้างที่จะสูงนะครับ พอเราประกอบเรียบร้อยปุ๊บเราก็เตรียม แพ็คส่ง สินค้าถึงมือลูกค้าด้วยความปลอดภัย ปกติแล้วสำหรับเรื่องการขนส่งนะครับสมมติถ้าสั่ง ภายในรอบก่อนบ่ายสามโมงใช่ไหมครับ ของก็จะถึงในวันอีกรุ่งขึ้น ถ้าไม่ได้มีติดอุบัติเหตุอะไรของเรื่องของขนส่งนะครับ คือไม่จำเป็นต้องสต็อกของครับ คือสั่งวันต่อวันได้เลย ผมสามารถส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ธันวาครับกดเป็นครับบาย